สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ เจอกันกับผม กิตตินะครับ บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับเด้อ มื้อนี้ มาแบ่งปันเลข6ตัวกับเลขวิ่งบน1ตัวครับประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะ เลข6ตัวก็จะมี 4 8 3 9 0 2 4 8 3 9 0 2 นะครับ 4 8 3 9 0 2 6 ตัวครับ วิ่งบน เลข4ครับ วิ่งบนเลข4นะ ตัวร่องเลข8ครับ ตัวร่องเลข8เนาะ <laughs> นะ ตัวร่องเลข8เพราะฉะนั้นเลข4นี่ที่เอาไปวิ่งหรือที่เอาไป ลูดก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่เลข6ตัวที่ผมให้ไปเนาะ มันสามารถวิ่งไปเลขชุด2ตัวได้ทั้งหมด36ชุดนะครับ36ชุดถามว่าหลายบ่หลายอยู่นะครับหลาย 36 <laughs> ชุดนี่หลายนะครับ ถ้าว่างบนว่างล่างก็สิเป็น72ชุดเนาะนะครับ แต่ถ้าวิ่งไปเลขชุด6ตัวล่ะ มันสิได้20ชุดครับเพราะว่าผมวิ่งแบบบ่เบิ่นบ่ตอมบ่หามเนาะ เพราะฉะนั้นก็ มันเล่นยากนะครับ หวยไทยเนาะมันเล่นยากเพราะว่าเลขอันหลาย <laughs> เลขอันเลข ใจบ่เต็มหลายนะครับ ใจเคิงคาสินะครับบางที่ก็เด็ดใจหน่อยก็เคิงคาอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่วิจารณญาณนะครับเด้อผมกับบ่เล่นคือกัน ผมมาบอกเป็นแนวทางซื่อคือกันซื่อๆนะครับผมเอามาเว้าเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆนะครับที่ผมเล่นอีหลีคือลอตเตอรี่นะครับ ผมบ่ซื้อหวยมา จะงวดหรอวะ ปีนี้ในปีนี้นะครับ ปีนี้ทั้งปี ปี66นี่แหละ <laughs> ผ่านมาแล้วนี่งวดที่3นี่สิบ่ซื้อนะครับ ถึงบ่ซื้อก็มีผู้ซื้อให้คือเก่า <laughs> นะครับเพราะว่า มันเล่นยากบ่หยังดอกหวยไทย นะครับเพราะว่าทั้ง อันทั้งจ่ายบ่เต็ม ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า หรือว่าไปลงทุนกับตัวเลขอย่างอื่นดีกว่านะครับเนาะ ถือว่าเฮาฮู้กัน <laughs> ไปลงทุนกับเลขที่เขาจ่ายเต็มดีกว่าไปลงทุนกับเลขที่เขาบ่อันดีกว่านะครับ เป็นอย่างผมจึงมักใส่แนวทาง เลข5ตัว6ตัวเนาะถ้าเป็นฮานอยเป็นลาวเนาะ ผมสิใส่เลข5ตัวนะครับนะ เดี๋ยวผมสิมาบอกในคลิปต่อไปนะครับถ้าผู้ใดสนใจเนาะ มันมีแนวทางเป็นหยังต้องใส่เลข5ตัวเป็นหยังต้องใส่เลข6ตัวสำหรับมวยไทยนะครับ ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ หลักๆเลยก็เพิ่มความเป็นไปได้ในการถูกหวยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเหตุผล ยิบย่อย อีกหลายอย่าง3ข้อ4ข้อนะครับ เพราะว่า เลขหลายตัวโอกาสที่ถูกหวยแห่งสิหลายนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบที่สามารถให้กำไรได้เด้อนะครับ โอเค เลข4ครับงวดนี้หวยไทยเลข4สิ4บน4ล่างนี่ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมวาง4บนนะครับมันสิออกล่างก็ได้ มันสิบ่เด่นก็ได้ <laughs> แต่ว่าตามวิธีการตามแนวทางที่ผม ใส่มาตลอด งวดนี้มันตกเลข4ครับผม เนาะ เอาไปลุ้นกันแล้วกันเอาไปหาซื้อหวยฮานอย <laughs> เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ผมก็ได้43 42 44แล้ว48ก็ได้แล้ว28ก็ซื้อกันเพราะว่าตรงกับวันเกิดผมผมเกิดเดือนนี้ครับผม เดือน02นี่แหละเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ บ่ได้เดือน02นี่แหละหาบ่ได้นะครับผม เจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ง่วงแล้วเริ่มบอกว่าเป็น <laughs> นั่นแล้วนะผมเป็นคนนอนตั้งหัวค่ำตอนนี้ก็สิ3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วมั้งนี่นะครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ